อันนี้คืออันใดกัน
พวกเจ้า
เขาเรียกใครวะ
ไม่รู้อ่ะ
เรียกพวกเจ้านั่นแหละ ที่นี่ที่ใดกัน แล้วข้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ทำไมบ้า
เออว่า
เอาอย่างนี้แต่ผมถ่ายรูปลง Facebook ตามหาญาติคุณให้แล้วกัน
เออ
ต้องถ่ายรูปนะ ผมขอนั่งด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวไปหน่อยคุณดูหน่อยแล้วกัน นะ
สิ่งนี้คืออันใดกัน
มันคือโทรศัพท์ที่จะช่วยคุณตามหาญาติได้ เนี่ยเวลาคนมาคอมเมนต์อย่างเงี้ยเราก็จะมาดูได้ว่า เขายังไง เดี๋ยวรอคนมาคอมเมนต์แล้วกันว่าเขารู้จักคุณหรือเปล่ามันจะพาคุณกลับที่ที่คุณเคยมาได้ เนี่ยเดี๋ยวคุณเอาไปดูคอมเมนต์แล้วกันนะว่า เขามาคอมเมนต์กันว่ายังไงบ้าง
ทำไมพวกคนพวกนี้ใช้วาจาแบบนี้ล่ะ
โลกโซเชียลก็อย่างเงี้ยแหละคุณมันก็มีทั้งคนดีคนไม่ดีปะปนกันไปบ้าง ในปัจจุบันนี้สื่อออนไลน์เป็นเหมือนดาบสองคมดีและไม่ดีเราควรเลือกใช้สื่อให้ถูกต้องเพื่อที่จะให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ
อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว ในการใช้สื่อออนไลน์ในปัจจุบัน จะต้องอ่านให้เข้าใจก่อน และใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจ ว่าสื่อนั้นเชื่อถือได้ สื่อนั้นเชื่อถือไม่ได้ เมื่อเราเข้าใจมันแล้ว เราจะใช้สื่ออย่างก้าวทันโลก และตามคอนเซปต์ Reset Mindset เข้าใจ ใช้เป็น เห็นรอบ